รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจ ยังคงหอมกรุ่น
คำว่าอินทรีย์เนี่ยในที่นี้บอกตรงๆเลยว่าต้องมีการ เรียนรู้ก่อนต้องศึกษาข้อมูลก่อน เรารับองค์ความรู้มาจริงแต่เราไม่ได้ศึกษาอยู่ๆจะมาทำเลยเนี่ยแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยยังไปไม่รอด
ไพโรจน์ พ่วงทอง เป็นชาวนาคนหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีที่ใช้สารเคมีในการทำนามาตลอด และยังเป็นตัวแทนจำหน่าย ที่เห็นว่าปุ๋ยเคมีมีค่าดั่งทอง
ตอนนั้นสารเคมีเนี่ยถือว่าก็ค่อนข้างที่จะแพงก็ เทียบกับราคาข้าวในในในขณะนั้นนะครับทีนี้สารเคมี <laughs> มันหายพอมันหายไม่รู้จะทำไง แล้วก็เอาข้าวไปอยู่ข้างใน บ้านหลังเนี่ยเป็นที่นอนเป็นที่กินเป็นที่เก็บสารเคมีมันอยู่กันในห้องเดียว
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าเราใช้มากๆแล้วเราก็ต้องอยู่กับเคมีตลอดมันไม่มีไข้ไม่มีอะไรนะแต่เราไม่มีแรง ขาแขนนี่ไม่มีแรงเลยนอนก็ จะนอนซมอยู่งั้นอะเหมือนคนจะขาดใจทีแรกก็หาสาเหตุไม่เจอว่าเป็นอะไรไปหาหมอหมอก็ให้ยาบำรุงมากินมันก็ไม่ดีขึ้นอะ ที่เทศบาลเขาย้อยอะเขามีเจาะเลือดหาเคมีในเลือดเราก็ไปเจาะปรากฏว่าเลือดเป็น สีสีเขียวอะออกดำเลยอะ เขาบอกว่ายามันเข้มข้นที่เราสัมผัสอะ
มันขึ้นตุ่มตามอะไรมันมันเต็มไปหมดตามแขนตามตัวตามหน้าตามคอตามขาเนี่ยมันมันขึ้นมาพอรับรับสารเคมีปุ๊บมันก็จะขึ้นเลย นะครับเขาเรียกว่าอาการเป็นแพ้สารเคมี
บทเรียนชีวิตที่ผ่านมากว่า สิบ ปี ทั้งปัญหาสุขภาพและผลผลิตที่ลดลง ทำให้เขาหักดิบจากสารเคมีและหวนกลับมาพึ่งธรรมชาติ
ครั้งแรกเลยนะครับก็คือลดละเลิกทำตามแนะนำแต่ทำเลยไม่ได้ศึกษาก่อนเพราะฉะนั้นพอเราทำไปทำไปเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไปมันไปไหนหมดผลผลิตจากคนที่จะเพิ่มขึ้นกับทรงตัวลดลง กลายเป็นดินพอกหางหมูมั่งเคยท้อแล้วเคยถอยแล้ว แต่พอถอยเราจะเอาอะไรเราจะทำอะไรกันเพราะอาชีพของเราอาชีพทำนา
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ไพโรจน์เดินหน้าปลูกข้าวอินทรีย์ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ชาวนาคนหนึ่ง จะเปลี่ยนวิธีการทำนาจากสิ่งที่คุ้นเคยมาทั้งชีวิตเป็นตรงกันข้าม
ข้าวเคยได้รับสารเคมีพอปรับเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยผลผลิตลดลดลงอย่างชัดเจนนะครับการควบคุมแมลงศัตรูพืชยังควบคุมไม่ได้ไหนใครว่าเกษตร อินทรีย์นี่มันดีไอ้ดีทำไมต้องเจอปัญหาแบบนี้ทำไมมันจะต้องเกิดกับเราเริ่มจะก้าวถอยหลังเข้าไปอีกก้าว
หนี้สินน่ะมันเยอะพอเก็บเกี่ยวแล้วมันก็เป็นค่าดอก ดอกเบี้ยเนี่ยมันเยอะมาก พอเขาไปเราก็แอบฉีดยาฆ่าหญ้า พอเขากลับมาเขาเห็นหญ้ามันเหลืองเขาก็จะโวยวายอ่ะ ก็บอก อยากทำอะไรก็ทำไปเลยขอแค่ แค่แปลงสองแปลงให้ให้ให้ลองมันได้ผลไหมเราก็ไม่ยอมอะไรเงี้ยถ้าฤดูหน้าถ้าทำอย่างนี้นะก็ทำไปจะไม่อยู่แล้วจะไปอยู่ที่อื่น เพราะว่ารับไม่ได้
ทีแรกก็ถอดใจแล้วอะ คิดลังเลนอนคิดหลายหลายหลายวันเลยคือ ไม่เอาไม่ถอยดีกว่าเราก้าวเข้ามาแล้ว นึกอยู่อย่างเดียว ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พอตอนหลังนั้นเราเข้าใจในระบบธรรมชาติมากขึ้นเราก็สามารถที่จะปรับตัวปรับความคิดเราเนี่ยให้มันไปเข้ากับธรรมชาติในพื้นนาของเราเนี่ยให้มันอยู่ด้วยกันได้ เรามาสังเกตปีต่อไปต่อไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีขึ้นเรื่อยๆพอเรามาคิดต้นทุนปุ๊บเนี่ยเราชื่นใจแล้วว่าเออมันใช่แล้วเราเราเริ่มเริ่มเริ่มเดินทางถูกแล้ว
อย่างฤดูแรกสองสามฤดูอะยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่พอฤดูที่สี่ที่ห้าไปเราจะรู้แล้วเวลาเราไปเดินนาคนอื่นอะขนาดแบบเดินในนายังลื่นล้มเลยอะแบบ มันแข็งมากอะ พื้นนาพอมาเดินนาเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันเย็นเท้ามันนิ่ม
การเกษตรแบบอินทรีย์ มีหัวใจหลักคือน้ำหมักจุลินทรีย์ ซึ่งใช้ในการปรับสภาพดิน และเป็นน้ำยาไล่แมลง แต่จุลินทรีย์ของไพโรจน์มีวิธีการได้มาที่ไม่เหมือนใคร วันนี้มีเครือ จีนแส เพื่อนร่วมอุดมการณ์ปลูกพืชแบบปลอดภัย ออกร่วมเดินหาจุลินทรีย์ด้วยกัน
มันไม่ใช่ไม่มี ไม่มีแล้วครับปิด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  อันนี้ถือว่าโอเคเรื่อยๆอ่ะตรงนี้มีแล้ว นี่เลย เราจะเราจะดันเป็น ส่วน อันนี้เป็นจุลินทรีย์เชื้อป่าครับปกติแล้วเนี่ยหน้าแล้งเนี่ย มันจะเป็นจุลินทรีย์แห้งนะครับในที่นี้ยังถือว่าสมบูรณ์อยู่ยังสามารถที่จะเอาไปเพาะเชื้อเพื่อทำจุลินทรีย์ย่อยสลายที่ใช้กับนาข้าวกับพืชผักทั่วๆไปเหมือนกัน
ความเจ็บป่วยของทุ่งนา กำลังจะถูกเยียวยาด้วยจุลินทรีย์ในป่าของหมู่บ้าน
โอ้อันนี้เยอะแยะเลย จุลินทรีย์เนี่ยเราจะสัมผัสด้วยกลิ่นซะมากกว่าเรารู้ว่ามันจะมีกลิ่นหอมเพราะฉะนั้นเราเดินเข้าไปที่ไหนกันแล้วแต่ถ้ามีกลิ่นในลักษณะนี้เรารู้ได้เลยว่าที่นั่นต้องมีจุลินทรีย์ถ้าเราซื้อเขาก็อยู่ลิตรละร้อยแต่ถ้าเรามาเก็บอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะลดต้นทุนนั่นก็คือเราทำครั้งหนึ่งเนี่ย มันสามารถอยู่ได้ ยืนยาวมาก มันเลี้ยง มันดูแลรักษาจุลินทรีย์จะอยู่กับเราตลอดไป
ที่ผมมาเป็นเพื่อนก็ได้ประโยชน์อยู่อย่างนึงแหละประโยชน์คือได้เห็นอะไรต่ออะไรที่มันไม่ไม่ใช่ที่เราไม่เคยเห็นกำลังศึกษาจากเขาอยู่ทีนี้พอทำปั๊บเนี่ยคือมันเน้นความชำนาญอย่างผมผมทำได้ไหมได้แต่ความชำนาญไม่มีให้คนชำนาญดีกว่าดีกว่าทำนานมันจะได้เปรียบกว่าเยอะ คือความคล่อง แตกมือไหม
อันนี้นะกากน้ำตาลเนี่ยเอาไว้เลี้ยงจุลินทรีย์เท่านั้นเอง ครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเราคนนะครับคนให้เป็นทางเดียวกัน อันนี้ได้แล้วนะหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมจุลินทรีย์เชื้อป่า
จุลินทรีย์จากป่าจะถูกนำมาเพาะเชื้อต่อในบ่อซีเมนต์ก่อนที่จะถูกนำไปใช้
ที่เราทำอย่างนี้ก็เพื่อการใช้ที่สะดวกมากขึ้นเพราะว่าถ้าเราเราเราไม่ใส่ถุงอย่างนี้นะครับ มันก็จะต้องมากรองอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เสร็จแล้วก็เสร็จพิธีแค่นี้เองไม่ต้องกดครับเดี๋ยวฝามันจะกดของมันเองระยะสองวันเนี่ยเราต้องมากลับพลิกเพื่อให้จุลินทรีย์ที่อยู่ด้านบนได้รับไปด้วย
ไพโรจน์นำองค์ความรู้จากการสังเกต
อันนี้เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์
สัมผัส
ที่ที่เราไปเก็บกันมาคือตัวนี้นะตัวนี้
และจดจำ มาทำการเพาะจุลินทรีย์ในแบบของตนเอง
นี่จุ ลินทรีย์ที่ที่เป็นเชื้อจุลินทรีย์
จนเกิดเป็นหัวเชื้อน้ำหมักที่สามารถนำไปต่อยอดได้อีกหลายสูตร
ตัวนี้มันก็จะจะชัดเจนกว่า นะครับตัวนี้นะครับเอออันนี้ทำใช้มานานแล้วตั้งแต่ปีสามเก้าตั้งแต่มีการเริ่มเปลี่ยนแปลงจากที่ที่เลิกการใช้สารเคมีต้องใช้ตัวนี้เลยจุลินทรีย์นี่ก็คือตัวช่วยระบบธรรมชาติมันก็จะกลับมาเร็วขึ้นระบบดินมันก็จะกลับมาหาเราไวขึ้นจุลินทรีย์เนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่างย่อยฟางข้าวมาทำน้ำหมักมาทำฮอร์โมนพืชเอาย่อยเศษอาหารในครัวเรือนเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้
วิถีอินทรีย์กำลังงอกงาม แต่ข้าวขาวกลับถูกกดราคา ไพโรจน์เริ่มมองหาสิ่งใหม่ ที่จะทำให้ราคาข้าวสูงขึ้น
โครงการธกสเนี่ยอบรมเกษตรกรที่มอเกษตรกำแพงแสนก็เลยคุยกันว่ามีพันธุ์ข้าวอะไรไหมที่มันใหม่ๆเขาก็จะมีให้เลือก สามพัน สามสายพันธุ์นั่นคือข้าวหอมชนสิทธิ์ข้าวมีข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นข้าวหอมเหมือนกันมีความคิดขึ้นมาว่าเออเราจะทำยังไงให้มันแปลกกว่าคนอื่นเขา เราก็เลย บอก อย่างนั้นผมเอาไรซ์เบอร์รี่ดีกว่า
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างข้าวเจ้าหอมนิลกับข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ที่มีคุณสมบัติเด่น คือมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก
ครั้งแรกที่เราลงแปลงเนี่ยเราไม่ได้ศึกษาข้อมูลเราได้แต่ฟังคำแนะนำมาอย่างเดียวว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เราไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของพันธุ์ข้าว พอได้มาสองถุงเนี่ยเราก็ทำไปเลยสองถุงพอเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โอเคได้เลยไร่ละตันมันก็โอ้ดีใจพอดีใจเสร็จคิดขึ้นมาได้อย่างนึงแล้วเราจะเอาสายพันธุ์ที่ไหนข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ให้มาเนี่ยเขาจะให้แค่ครั้งเดียวเพราะนั้นคุณต้องรักษาเอาเอง
เมื่อไม่มีเมล็ดพันธุ์ข้าว ประสบการณ์จากอาชีพชาวนาค่อนชีวิตของไพโรจน์ จึงถูกนำมาใช้ในการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์
บิดเบี้ยวไม่เอา สีต้องเอาสีดำเท่านั้น เราจะทำยังไงให้มันได้สายพันธุ์ที่มันตรงเราก็พยายามนะชักพันธุ์มาเก็บพันธุ์มามาแยกพันธุ์แล้วก็มาแยกดำเอาเนี่ยเพื่อเราที่จะเก็บสายพันธุ์มาคิดอีกครั้งหนึ่งอ่ะคิดได้โดยความบังเอิญเมล็ดข้าวกล้องที่เราสีอยู่เนี่ย มันตกพื้น นะครับพอมันตกพื้นแล้วมันงอกขึ้นมาเราก็ใช้หลักคัดเมล็ดข้าวกล้องตัวนี้เป็นหัวใจอีกหัวใจหนึ่งที่ที่รักษาเมล็ดพันธุ์ข้าวมาได้ในการคัดเมล็ดข้าวกล้องเนี่ยเราไม่ได้เอาเอามามากมายเราเอาพอปริมาณที่ว่าเรามาทำเพื่อขยายในแปลงเท่านั้นเอง อาชีพของเราถ้าเราไม่เอาตรงนี้เราจะไปเอาตรงไหนเราทำแล้วเราต้องได้ของดีแล้วผู้บริโภคที่รับไปก็ต้องรับแต่ของดีๆสิ่งดีเข้าไป ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราจะต้องเช็คออเดอร์เลยของไม่พอเราก็จะส่งวันเดียวเนี่ยอย่างเช่นวันนี้วันพฤหัสเราต้องมาส่งที่บ้านลาดด้วยมาขายของที่บ้านลาดด้วยตามปกติ แล้วเราก็จะเช็คตลอดทางเลยข้าวมันไม่พอข้าวมันขาดเราก็จะวิ่งส่งเลย ข้าวหมดหรือยังคะ
ยังค่ะใกล้หมดแล้วค่ะ
ใกล้หมดแล้วค่ะเอาเข้าได้นะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ที่แดนนี้เราต้องรักษาระดับน้ำไว้ ให้มันมิดมิดดินอยู่ตลอดเราต้องคุมระดับน้ำให้อยู่อย่างเช่นตรงนู้นนะเห็นไหม อันนั้นอ่ะเดี๋ยวเราต้องเปิดน้ำขึ้น เปิดขึ้นเลยไอ้พวกนี้กล้าเรารัดตัวแล้วไม่ต้องห่วง
ข้าวไรซ์เบอร์รี่แบบอินทรีย์
วัชพืชจะขึ้นมาทัน
เริ่มได้รับความสนใจจากเพื่อนบ้าน
ถ้าถ้าเราโยนมาเนี่ย เดี๋ยวพอพรุ่งนี้ปุ๊บมันก็จะอยู่เท่านี้แหละ
และลูกหลานชาวนาหน้าใหม่
เนี่ยอย่างอย่างเนี้ยอย่างตรงนี้นะมันมันห่างไปใช่ไหมอันนี้มันมีเยอะ นี่เลย
ผมกลัวแบบว่าเผื่อเผื่อพลาดเผื่อไม่งอก
อ๋อ โอเคถ้ามันแน่นไปเนี่ยการควบคุมโรคควบคุมแมลงมันค่อนข้างยาก
เมื่อก่อนเขียนรูปครับวาดรูปอย่างเดียวไม่เคยทำอะไรเลย มาใหม่ๆก็จะไม่ไหวเอาเพราะเหนื่อยมากมันเหมือนกับผมเขียนรูปอะครับแค่ผ้าใบเหลี่ยมๆเนี่ย มันมันมันไม่สวยอะ แล้วไม่ใช่ว่าปาดไปทีเดียวมันก็จะสวยมันต้องอยู่ขั้นตอนการลงพื้นการลงน้ำหนักค่อยๆไล่จนมาทุกอย่างมีขั้นตอนนาก็เหมือนกันนะครับก็ต้องเข้าใจมันนะครับว่ามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วว่าถ้าจะทำให้ดีทำทีเดียวมันไม่มีทางเสร็จนะครับแค่รอดูมันว่าวันนี้มันออกดอกออกรวงแล้วก็ค่อยดูไปเรื่อยๆผมว่าแค่นั้นมันได้ลุ้นก็สนุกแล้วอะครับแต่ว่าเรื่องเรื่องผลผลิตจะได้น้อยได้มากเนี่ยก็ก็ต้องดูอะครับเพราะว่ามันไม่เคยทำ จริงๆทำก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องได้เยอะนะครับแต่ว่าขอให้มีข้าวกินก็โอเคแล้วครับ
กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา
มันเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่มากกว่าตั้งแต่เราได้รับสารเคมีเข้าสู่ร่างกายการลงทุนล้มเหลวเป็นหนี้เป็นดินพอกหางหมูแก้มาจนปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็ถือว่ามันเป็นความภูมิใจอีก อีก ความภูมิใจภูมิใจหนึ่งนะครับ
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดิน ทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา